ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับส่องพระกับสหมิตรวันนี้มี พระพิมพ์เล็บมือรัศมี มาให้ชมกัน2องค์ครับ สำหรับวันนี้มี2เนื้อด้วยกัน มีทั้งเนื้อ ผงผสมว่านแล้วก็เนื้อ ผงยาจินดามณี ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยครับต้องบอกว่าเราดูกายภาพเราเห็นเบื้องต้นเนี่ยเราก็เห็นการงอกของน้ำว่านเนี่ยน่าสนใจดีครับสวยงามเป็นธรรมชาติดี คือถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยครับจะเห็นเลยว่าแตกต่างกัน คือพระมีความหนาความบางที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ ลักษณะขนาดก็ไม่เท่ากัน เพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราดูกายภาพเนี่ยเราจะเห็นการงอกที่ต้องบอกว่าน่าสนใจครับ หยิบพระชุดนี้เป็นพระที่หยิบยืมจากผู้ใหญ่ใจดีที่ให้มาศึกษาให้มาทำคลิปแบบนี้ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสำหรับคนที่รักการหาข้อมูลใหม่ๆครับดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงดูว่าพระเนื้อผงเนื้อว่านแบบนี้เมื่อเราขยายเราจะเห็นเป็นยังไงมีมุมอะไรที่จะช่วยให้เราพิจารณาได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมกว่าการดูกล้อง 10x อะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนรักคนชอบเนี่ยมาดูมาติดตามด้วยกันมีข้อมูลมีอะไรพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับสำหรับพระเนื้อผงเนื้อว่านเนี่ยผมมองว่าในวันนี้เนี่ยใช้ ความชอบเป็นหลักเลยครับ ไม่ได้เอาเรื่องของการพิสูจน์ที่ชัดเจนมาพูดคุยกันเพราะว่าการตรวจสอบวันนี้มันยังไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ หลากหลายมากมายนักเดี๋ยวไปติดตามภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ พระหลวงปู่บุญพิมพ์ เล็บมือรัศมี องค์แรกองค์นี้ครับ เป็นผงเนื้อว่านที่ต้องบอกว่าโอ้โหจัดจ้านครับ ในมุมของผมเนี่ย ส่องพระด้วยกล้องกำลังขยายสูงเยอะๆเนี่ยครับเห็นแบบนี้เบื้องต้นสำหรับผมเองผมมองว่ามันต้องเก็บแบบนี้ครับ เก็บแบบนี้คือแบบไหนแบบที่ผิวพระมีการงอก มีการซึมขึ้นมาของเนื้อว่านที่สวยงามครับ พระเนี่ยมีความแห้งแต่ถ้าเราดูที่ผิวเราที่สันของเขาเนี่ยครับ เราจะเห็นลักษณะของน้ำว่านเนี่ยเขาซึมขึ้นมา เห็นไหมครับเห็นผงที่ผสมอยู่ โอ้โหหาแบบนี้ครับ คือที่ผมพูดกับหลายๆท่านว่าเราดูเราขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ การที่จะมาทำอะไรเนี่ยครับมันเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัด คือเรื่องของสีเนี่ยพอเราขยายจัดๆเนี่ยครับถ้าสีเป็นปื้นๆเนี่ยโอ้โหมันแยกง่ายๆเลยครับ คือสำหรับคนที่ไม่เคยดูหรือดูแล้วอาจจะไม่ชอบใจก็มีนะครับเพียงแต่ว่าหลายๆเหตุผลอันนั้นไม่ว่ากันหรอกครับ คือบางคนก็ยึดติดยึดมั่นกับวิธีการเดิมๆก็มันมีเหตุผลหลายประการ นะครับเพียงแต่ว่าก็ไม่อยากพูดไม่อยากปรามาสใครคือถ้าคุยกันหลังไมค์ครับอาจจะคุยได้ละเอียดกว่าเพียงแต่สิ่งที่อยากมาแนะนำคือดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงเราเห็นอะไรได้ชัดเจนมันมีเหตุผลสำหรับการที่จะเชื่อมั่นหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างที่เราเห็นได้เนี่ยมันมีความสอดคล้องกันมันมีความใกล้เคียงกันกับของที่มีอายุมากๆเช่นร่องรอยเหนอะหนะเช่นการผุกร่อนเช่นความไม่เรียบอะไรแบบนั้นเราใช้ตรงนั้นนะครับมาร่วมในการดูในการศึกษาในการพิจารณาผมเชื่อเหลือเกินว่า แนวทางแบบนี้มันมีเหตุผลในการที่เราจะส่งต่อพระให้กับรุ่นหลังเขาได้รู้ได้ทราบอะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยผิวมันสวยงามมันเป็นธรรมชาติดีอะครับ คือของใหม่ทำขึ้นมาเอามาดูเอามาเทียบแตกต่างกันชัดเจนเลยครับเราไม่ได้เห็นแบบนี้เลยตรงนี้เป็นพระผงเนื้อว่านที่ เนื้อบางๆนะครับไม่ได้หนาเลย คือถ้าผสมไม่ดีเนี่ยโอกาสที่จะปริแตกก็มีสูง เพียงแต่ว่าการเก็บของเขาเนี่ยครับผมเชื่อว่า เก็บมาดี นะครับเก็บมาได้ดีมากๆคือพระไม่ได้เลอะไม่ได้เขอะมีแค่คราบน้ำว่านมีแค่คราบฝุ่นคราบไขที่ผิวเนี่ยครับ โอ้โหดูดีสวยงาม คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าผม ถ้ามองว่าเป็นเนื้อพระสมเด็จเนี่ยครับโอ้โหเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็ ชอบอกชอบใจอยู่แล้วเพียงแต่องค์นี้เป็นพระหลวงปู่บุญเป็นพิมพ์พระหลวงปู่บุญที่สวยงามอะครับผมมองว่าเราเห็นธรรมชาติแบบนี้มันเพียงพอแล้วครับกับการสะสมกับการที่จะมั่นอกมั่นใจไปแขวนบูชาครับ คือผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นคิดแบบผมหรือเปล่าเพียงแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเห็นลักษณะแบบนี้ผมชอบอกชอบใจ ผมเห็นการย่อยสลายของมวลสารบางอย่างของว่านยาบางส่วนที่จะมีการยุบการย่อยสลายการผุไปเลยเนี่ยครับเราเห็นหลายส่วนเราจะเห็นลักษณะของน้ำว่านที่ซึมออกมาสีที่เขาเข้มเขาอ่อนเขากระจายตัวเขาจะเบลอซึมไปในเนื้อเนี่ยครับ คือผมไม่เห็นเหตุผลที่ว่ามันจะสามารถทำให้เกิดอะไรได้แบบนี้คือถ้าบางคนมาพูดให้เสียหายนะครับใช้แปรงสาดสีบ้างอะไรบ้าง วันนี้ครับ การที่จะทำอะไรแบบนั้นเมื่อก่อนมันอาจจะทำได้มันพูดได้อะครับ แต่วันนี้ถ้าเรามาเข้ากล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ มันจะฟ้องมันจะเห็นได้ชัด สีที่การสาดด้วยแปรงสีฟันอะไรแบบนั้นใช้การสะบัดอะไรแบบนั้นนะครับวันนี้ถ้าเข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนมันจะเห็น พิรุธได้ค่อนข้างชัดเลยครับเพราะฉะนั้นอยากบอกไว้เหลือเกินว่าวันนี้ท่านสะสมเนี่ยครับควรจะมีกล้องกำลังขยายสูงราคาไม่กี่ตังค์แล้วครับเดี๋ยวนี้ราคาไม่ถึงพันแล้วถ้าใครมั่นอกมั่นใจจะไปไกลกว่านั้นจะใช้กล้องหลักพันหลักหมื่นก็ว่ากันไปครับเพียงแต่วันนี้สะสมมีกล้อง 10x ติดกระเป๋าแล้วเนี่ยแนะนำว่าต้องมีกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ใช้งานแล้วนะครับสนใจพูดคุยทักทายกันมาครับแนะนำกันได้ เนี่ยครับดูสวยงามแบบนี้เดี๋ยวไปดูเนื้อดำกันต่ออีกทีนึงครับ เนี่ยครับเนื้อดำเนื้อผงว่านยาจินดามณีที่ต้องบอกว่าโอ้โหพอเข้ากล้องแล้วเนี่ย สวยจัดครับ แบบนี้สวยสวยงามผมมองว่าถ้ามีพระเนื้อว่านเนี่ยครับ แล้วเราเห็นเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นสีที่มันจะมีการซึมขึ้นมาเห็นไหมครับ มีความเข้มความอ่อนแบบนี้มันจะทำได้ยังไงครับใครที่จะมาปรามาสมาสบประมาทว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ทำปลอมขึ้นมาบ้างอะไรบ้างโอ้โหผมว่าท่าน ให้เหตุผลกับตัวเองครับ หาความมั่นใจด้วยตัวท่านเองว่าแบบนี้ทำขึ้นมาได้ยังไงเนื้อว่านที่มีการงอกเห็นไหมครับเห็นสีส้มๆมันๆ ที่เขาจะซึมขึ้นมา การกระจายตัวของว่านยาที่ฝังอยู่ที่ผิวแบบนี้ ในมุมมองของผมผมว่าแบบนี้มันชัดเจนครับ แบบนี้มันชัดเจนแล้ว ท่านมีพระแบบนี้ท่านต้องเชื่อมั่นว่านี่คือลักษณะของ ว่านยาที่เก่าได้อายุ ในขณะเดียวกันถ้าท่านลังเลหรือมีใครมาทักท่านให้ เคลือบแคลงสงสัย ท่านต้องพยายามพิสูจน์ท่านต้องหาเหตุผลมาให้ได้ว่าการที่เนื้อว่าน มีน้ำว่านซึมขึ้นมา มีการผุกร่อนมีการย่อยสลายมีการยุบย่นที่เป็นธรรมชาติแบบนี้เขาทำยังไงครับ คือมีแบบนี้ สบายใจได้เลยในมุมมองของผมเพียงแต่ว่าคนถ้าจะมาบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ขายได้ไหมโอ้ถ้าคุยกันเรื่องประเด็นแบบนี้ผมเองไม่เก่งเรื่องกลไกการตลาดถึงแม้จะเรียนการตลาดมาบ้างเหมือนกันเนี่ยครับแต่ว่าวงการพระเครื่องกับการตลาดเนี่ยโอ้โหมันไปไกลจนทฤษฎีมันจับไม่ได้แล้วครับมันไล่ไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครมีพระ เนื้อว่านแบบนี้ครับ ใช้ความสมเหตุสมผล เอาเข้ากล้องกำลังขยายสูงดูการเปลี่ยนแปลงที่ผิว หาเหตุผลให้ตัวเองดีกว่าครับ ดูที่ด้านหลังครับด้านหลังที่มีรอยจานเกิดขึ้นเห็นไหมครับ ดูผิวดูเนื้อดูสีของเขาเห็นไหมครับ ลักษณะของผิวที่เราเห็นเนี่ยมันจะเหมือนกับผิวก้อนดินก้อนลูกรังที่ผมเคยเอามาให้ดูเอามาเปรียบเทียบครับเราศึกษาเราเปรียบเทียบกับวัสดุทางธรรมชาติเราดูการเปลี่ยนแปลงของ ธรรมชาติว่าเมื่อการเวลามันผ่านไปเนี่ยครับการผุกร่อนการย่อยสลายของเขาการหลุดล่อนออกไปมันจะให้ภาพมันจะให้สิ่งที่เห็นเป็นแบบไหนเราใช้ตรงนั้นมาร่วมในการพิจารณาเนี่ยครับเราดูการงอกเราดูสีที่เขาเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามชัดเจนแบบนี้ท่านจะไปใช้เหตุผลอะไรอีกครับ ใช้ที่มาใช้ประวัติใช้ตำหนิจุดตาย คือผมก็ชอบใจอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่พูดว่า แต่งตำราตามหลัง นะครับเพราะว่าการทำการสร้างประวัติตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจน 100% มาหรอกครับ คือมีบ้างมีเลือนลางสืบทอดกันมาบ้างเพียงแต่ว่าตำราหนังสือพระก็ดีอะไรก็ดีเขียนกันมาตามหลังทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่า แม่นตรงนั้นแม่นตรงนี้ท่านเองก็ต้องถามตัวท่านเองด้วยว่า เอ๊ะเขารู้ได้ยังไง เขาเกิดทันไหม เขารับมากับมือหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับต้องสงสัยแบบนั้นไว้บ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับหาความสมเหตุสมผลด้วยตัวท่านเองครับวันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่า คนยุคใหม่ๆเนี่ยเชื่ออะไรยากครับ เพียงแต่ว่า ถ้ากระแสมาก็ไปเร็วมาเร็วอะครับ เราดูกล้วยด่างเป็น หลักเลยครับ อันนั้นน่าจะให้มุมมองอะไรดีๆคือพระเครื่องก็คงคล้ายกันนะครับพระเครื่องก็มีตัวอย่างให้เห็นวงการยอมรับขายกันได้อะไรกันได้อยู่มาวันหนึ่งขายไม่ได้ซะอย่างนั้นก็มีให้เห็นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็ฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่บุญได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ